10 บาทค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้มุมเกษตรจะมาผสมเกสรนะคะ
อันนี้10 บาท อันนี้5 บาท
ก็วันนี้ จะเอาโลบิเวียนะคะ ผสมกับอิชินอฟด้วยนะคะ แล้วก็เอาโลบิเวียสีเข้มๆผสมกับสีอ่อนหรือว่าสีเหลืองตัดกับสีส้มอะไรประมาณนี้นะคะ
อันนี้หมื่นพันค่ะ อันนี้หมื่นพัน
ก็ จะมาผสมเกสรแล้วก็เอาให้เพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันนะคะ
อันนี้หมื่น อันนี้ 12,000 อันนี้ 3,000
ในการผสมเกสรเนี่ยเราต้องการที่จะดึงจุดเด่นนะคะของอีกต้นหนึ่งมาให้อีกต้นหนึ่งนะคะ
อันนี้ 4,000 อันนี้ 5,000 อันนี้ 6,000 อันนี้ 2,000 อันนี้ 1,000เหมือนเดิม
ตามจิบนะ
แล้วก็อันนี้
การที่เราจะผสมเกสรเนี่ยเราก็ต้องจินตนาการนะคะ
14,000
ว่าเราต้องการที่จะได้ลูกไม้ออกมาแบบไหนนะคะ อย่างต้นนี้นะคะเขาก็จะออกเป็นสีส้ม แล้วก็ปลายของเขาจะออกเป็นสีแดงๆนะคะ เราก็จินตนาการนะคะว่า เราอยากจะให้สีนี้เนี่ยไปอยู่บนดอกของอิชินอฟนะคะ อยากให้อิชินอฟต้นนี้เนี่ยเขามีสีดอกที่เข้มกว่านี้นะคะ เราก็เอาสีดอกที่เราต้องการเนี่ยมาผสมนะคะ เพื่อนๆ อย่างมุมเกษตรนะคะ ต้องการที่จะให้เขาเป็นสีส้มนะคะ มุมเกษตรก็จะเอาตัวสีส้มนะคะ มาผสมกับ เกสรตัวเมียของอิชินอฟนะคะ เพื่อที่เราจะหวังให้สีดอกของเขาเนี่ยเป็นไปตามที่เราต้องการนะคะ ถามว่าจะเป็นไปตามที่เราต้องการเป๊ะไหมนะคะ มันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะเป๊ะขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าพูดถึงในเรื่องของความเป็นไปได้โอกาสที่เขาจะเป็นเนี่ยก็คือจะมีเยอะนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้สีอื่นผสมเนี่ยโอกาสที่เขาจะได้สีตามที่เราต้องการนี่จะน้อยนะคะ แต่ถ้าเราเอา สีที่เราต้องการไปผสมเนี่ยโอกาสที่เขาจะออกมาก็คือจะเยอะกว่านั่นเองนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วถ้าใครที่ต้องการที่จะเอา
พ่อทำอะไรอยู่วะ
เขาเรียกว่าเกสรตัวผู้ของ อิชินอฟมาผสมเพื่อที่จะให้เขามีขนาดดอกที่ใหญ่ขึ้นก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเกสรของเขาไม่ค่อยฟุ้งเหมือนกับอิชินอฟตัวนี้นะคะ โอกาสที่จะติดก็จะน้อยเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าติดแล้วเนี่ยโอกาสที่ดอกของเราจะใหญ่ขึ้นก็มีเช่นกันนะคะ เพื่อนๆเนาะการผสมเกสรก็มีหลักการง่ายๆแค่นี้นะคะ ก็คือเราจินตนาการสีที่เราอยากจะได้นะคะ แล้วเราก็เอาสองต้นนั้นมาผสมกันนะคะ แค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่า อย่างต้นนี้นะคะ
นะเป็ดตาเป็นลิง
ต้นนี้นะคะเขาก็จะลายเขาก็จะสวยมากๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้เขาออกมาเป็นสีชมพูอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอยากจะให้เป็นสีชมพูสีนี้นะคะ เราก็จินตนาการว่าสมมุติว่าถ้าเราเอาสีนี้มาผสมกับ ไอตัวนี้เนี่ย S140 นะคะ ตัวนี้ถ้าเราเอามาผสมแล้วลายของเขาจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูเข้มกว่านี้ไหม หรือว่าถ้าเราอยากได้เป็นสีเหลืองเราก็เอาสีเหลืองมาผสมอะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วน ดอกสีเหลืองนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้เขามีสีชมพูแซมๆอะไรประมาณนี้ ถ้าเราจินตนาการว่าเราอยากได้สีไหนมาผสมกับสีเหลือง เราก็เอาสีนั้นมาผสมนะคะ อย่างมุมเกษตรก็จะเอาตัวนี้มาผสมกับสีเหลืองนะคะ เพราะมุมเกษตรหวังว่า อยากจะให้ลูกของเขาออกมาเนี่ยมีสีชมพูบ้างนะคะ หรือว่าใครที่อยากได้เป็นสีส้มนะคะ ก็เอาสีส้มมาผสมก็ได้นะคะ พวกนี้เนาะธรรมชาติเขาสามารถที่จะรังสรรค์ได้นะคะ เราก็แค่ผสมแล้วก็รอนะคะ ว่าลูกของเขาเนี่ยจะออกมาตามที่เราต้องการไหมแค่นั้นเองนะคะ เพื่อนๆ การผสมก็ง่ายๆนะคะ หลักการง่ายๆของการผสมนะคะ ก็คือเราต้องผสมข้ามต้นนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้เขา ติดดีๆนะคะ ก็สามารถที่จะผสมแบบตัดดอกได้นะคะ แต่ถ้าใครที่ยังเสียดายดอกของเขาอยู่ก็ใช้วิธีการผสมแบบไม่ต้องตัดดอกมุมเกษตรนะคะ ก็คือเราก็ผสมกันทั้งดอกแบบนี้เลยนะคะ โดยเฉพาะตัวไหนที่เกสรตัวเมียเขากางดีๆ อย่างตัวสีเหลืองนี้นะคะ เกสรตัวเมียเขากางดีขนาดนี้เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องตัดก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่สบายใจนะคะ อยากจะให้เขาติด 100% ก็ทำการตัดดอกก็จะโอกาสที่เขาจะติดก็จะเยอะขึ้นนะคะ เพราะว่าการที่เราตัดดอกเนี่ยจะทำให้ เราสามารถที่จะผสมเกสรได้ง่ายขึ้นนะคะ เพื่อนๆเนาะ ถ้าสมมุติว่าเกสรตัวเมียนะคะ ของต้นไหนที่เขายังไม่กางนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวมุมเกษตรให้ดูตัวนี้นะคะ โอ้ย เกสรตัวเมียเขายังไม่กางนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องใช้ฟอร์เซปในการช่วยนะคะ คลี่เกสรตัวเมียเขาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ไปคีบเอาเกสรตัวผู้ของอีกต้นหนึ่งนะคะ สมมุติว่าอยากจะได้สีนี้นะคะ เราก็ไปคีบเอาละอองเกสรของตัวผู้นะคะ มา นี้นะคะ ใส่เกสรตัวเมียนะคะ ของอีกตัวหนึ่งที่เราต้องการที่จะผสมนะคะ วางลงไปนะคะ แล้วก็ใช้พู่กันปัดเบาๆแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าใครที่จะวางลงไปแล้วก็ไม่ใช้พู่กันปัดก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็แล้วแต่จะพิจารณาใช้เลยนะคะ แต่ของมุมเกษตรเนี่ยมุมเกษตร จะชอบใช้พู่กันปัดนิดนึงเพื่อที่จะให้ฝุ่นของเขากระจายนะคะ แบบนี้นะคะ โอกาสที่เขาติดก็จะเยอะกว่านะคะ สำหรับ ตัวไหนที่เกสรเขากางไม่ดีเนี่ย โอกาสที่จะติดก็จะ ยากกว่านิดนึงนะคะ เราต้องใช้ฟอร์เซปในการช่วยนะคะ ถ้าเราช่วยได้แบบนี้เนี่ยโอกาสที่เขาจะติดก็จะง่ายนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ ไม่ถนัดมือนะคะ ก็จะทำการตัดดอกของเขาไปนะคะ เพื่อที่จะผสมได้ง่ายขึ้นเนาะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ ไม่รู้ว่าตัดดอกทำยังไงนะคะ มุมเกษตรก็เคยทำหลายๆคลิปแล้ว เดี๋ยวมุมเกษตรจะทำให้ดูนิดนึงนะ ตัวอย่างดอกให้ดูสักต้นหนึ่งเนาะ ขอไปเอาใบมีดก่อนนะคะ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวมุมเกษตรจะทำการตัดดอกนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าการผสมเกสรแบบตัดดอกเขาทำยังไงนะคะ การผสมเกสรแบบตัดดอกก็คือเราจะทำการ ตัดกลีบดอกของ ดอกที่เราจะทำการผสมนะคะ โดยการกรีดเบาๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะเอาเกสร เพื่อที่จะเอากลีบของเขาออกไปนะคะ เอาออกไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เวลาที่เราผสมเนี่ยเราจะได้เห็นเกสรตัวเมียของเขาชัดเจนนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม พอเราตัดดอกเขาเกสรเขาออก กลีบดอกของเขาออกไปเนี่ยจะไม่มีอะไรมาเกะกะนะคะ เราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ เราก็เลือกเกสรที่เราต้องการจะผสมนะคะ อย่างตัวนี้เนี่ยเขาเป็นสีส้มอยู่แล้วนะคะ เห็นไหม เขาเป็นสีส้มทูโทนแบบนี้นะคะ เราก็ สมมุตินะคะว่าเราอยากจะให้เขาเป็นสี สมมุติว่าเราอยากจะให้เขามีสีเหลืองนะคะ เราก็เลือกเกสรของ ตัวสีเหลืองนี้มานะคะ เราก็คีบเอาฝุ่นเกสรตัวผู้นะคะ ของตัวสีเหลืองนี้มานะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอามาผสมกับ เกสรตัวเมียตัวที่เราต้องการที่จะผสมนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยว ขอตั้งกล้องแป๊บนึงนะคะ เราก็เอาเขามาวาง ให้ตรงกับเกสรตัวเมียนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้พู่กันเขียนนิดนึงนะคะ ถ้าใครที่ไม่มีพู่กันก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครที่ใช้พู่กันได้ช่วยหน่อยนึงก็จะดีนะคะ เพื่อนๆเนาะ เราก็ผสมให้เยอะๆเลยนะคะ เพื่อที่ ฝักของเราจะได้อ้วนๆนะคะ หรือว่าใครที่อยากจะใช้เกสรจากหลายๆดอกมาผสมก็ได้ ตรงนี้ก็ไม่ผิดนะคะ เพื่อนๆตรงนี้ก็ไม่ผิดสามารถที่จะทำได้เช่นกันนะคะ แค่นี้นะคะ การที่เราผสมเกสรแบบตัดดอกก็มีข้อดีนะคะ ตรงที่โอกาสที่เขาจะติดก็จะเยอะกว่านะคะ แต่ว่าเราแค่จะเสียดอกของเขาไปก็คือเราจะไม่ได้ดูดอกเขานานเท่าที่ควรแค่นั้นเองนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะคะ ที่ยังอยากจะเก็บดอกของเขาไว้ดูนานๆนะคะ ก็สามารถที่จะ ผสมเกสรแบบไม่ตัดดอกได้นะคะ แต่ว่าเราจำเป็นที่จะต้อง ยื่นนะคะ ฟอร์เซปลงไป ตรงกลางดอกของเขานะคะ ยื่นไปให้ถึงนะคะ อย่างดอกนี้นะคะ เราจำเป็นที่จะต้องยื่นฟอร์เซปเข้าไปข้างในนะคะ แล้วก็ปล่อยฝุ่นเกสรของตัวผู้อีกตัวหนึ่งเข้าไปแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรา ยื่นไปไม่ถึงเนี่ย โอกาสที่เขาจะติดก็จะน้อยนะคะ การผสมเกสรแบบไม่ตัดดอกเนี่ยจะใช้ดีในกรณีที่ จะใช้ดีในกรณีที่เกสรตัวเมียของ ดอกที่เราจะเอาไปผสมเนี่ยกางดีนะคะ ก็สามารถที่จะผสมติดได้ดีนะคะ แต่ถ้าตัวไหนที่เกสรตัวเมียเขาไม่กางหรือว่ากางได้ไม่ดีเท่าไหร่นะคะ มุมเกษตรแนะนำว่าเราทำการตัดดอกดีกว่านะคะ ยิ่งตัวไหนที่ เกสรตัวเมียนะคะ อยู่ต่ำกว่าเกสรตัวผู้นะคะ แล้วก็ถูกเกสรตัวผู้บดบังเอาไว้นะคะ เราจำเป็นที่จะต้องทำการตัดดอกเพื่อที่จะผสมเขาง่ายขึ้นนะคะเนาะวันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาผสมเกสรแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับโลบีเวียนะคะ หลักการผสมก็ง่ายๆนะคะ อย่างที่มุมเกษตรผสมทุกครั้งแล้วก็บอกเพื่อนๆก็คือ เราควรที่จะผสมข้ามต้นนะคะ ผสมข้ามต้นแล้วก็ การจับคู่สีนะคะ เราก็จับคู่ตามที่เราจินตนาการเราอยากจะได้นะคะ ถ้าเราอยากได้สีอะไร ผสมกับสีอะไรเราก็จินตนาการแล้วก็เราก็เอาคู่สีนั้นมาผสมกันแค่นั้นเองนะคะ โอกาสที่เราจะได้สีตามที่เราต้องการก็จะเยอะขึ้นแค่นั้นเองนะคะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาผสมเกสร แคคตัสของมุมเกษตรแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้ามีอะไรใหม่ๆ หรือว่ามีดอกไม้บานนะคะ เพิ่มขึ้นสีใหม่ๆ มุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูในโอกาสต่อไปนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามหรือว่ามีข้อมูลดีๆ อยากจะแนะนำมุมเกษตรก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันแนะนำกันได้นะคะวันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนเนาะขอบคุณและสวัสดีค่ะ